น้องตาไม่ได้คลอดธรรมชาติอยู่แล้วค่ะคลอดเองไม่ได้ตั้งแต่ท้องแรกอยู่แล้ว
ป๊าปี้ป๊าปี้ป๊าปี้
น้องคินเจอกับน้องโอโซนคงปวดน่าดูแต่ว่าวันนั้นน้องคินไม่ได้ไปด้วยค่ะ
มีมัมมี่มัมมี่มัมมี่
วันนั้นน้องคินไม่ได้ไปด้วยค่ะวันที่สิบหกน้องคินไม่ได้ไปกับแม่นะคะ
กินหมดหรือยังลูก
น้องคินต้องรออยู่กับยายที่บ้านค่ะ เพราะว่าการเดินทางไปกลับมันลำบากมากค่ะ แถวนั้นรถติดมากค่ะทำไมต้องใช้พลังเสียงเยอะขนาดนั้นล่ะครับลูก พ่อมาหาลูกบ้างไหมคะไม่ได้มาค่ะเขาอยู่อุดรค่ะ สวัสดีค่ะพี่
ไปกวนแบบนี้เหรอลูก
สวัสดีครับพี่พี่หนูกินไอติมครับหนูกินไอติมตอนนี้ไม่กินได้
ป้าแนนเอาไอติมผ่านหนูเมื่อกี้ลูกตอนแรกต้องไปล้างให้หนูใหม่
แม่กินหมดเลย
เออแบ่งมาไม่กินแล้วลูก แบ่งไม่กินด้วยมามีหิว มามีชอบกินไอติม
ต้องกินค่ะไม่งั้นจะเปื้อน เอาเอากินโทรศัพท์แม่ตกเก็บขึ้นมาให้แม่เลย
ใครบอกให้หนูทำอย่างนี้ ไม่น่ารักเลยนะลูก
นอนดึกแทนเล็กหน่อยนอนสามทุ่มครึ่งค่ะตื่นเก้าโมง
ปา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  กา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 
โอ้ยมือเปื้อนหมดเลย มือเปียกหมดเลย
ป้าแนนตกลงมาตรงเมื่อกี้
มือเปียกหมดเลย
ป้าแนนป้าแนนป้าแนน
กำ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 
อ้าวอ้าวอ้าว อืม
เอาขึ้นไป โอ้ย
อืม
แบ่งมามีกินได้ลูกมามีหิว โอ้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 
ไม่ใช่มันหกลูกมันไม่ไม่ได้กิน
โอ้มันละลายหมดเลย
เนี่ยไง เนี่ยก็ลูก กินไอติมเพิ่นเบิด ช็อตฟิวน้องคินมา
ว้ายมันไม่เป็นไรหรอกลูกเขาไปซื้อใหม่เปิดพรุ่งนี้มามีพาไปซื้อใหม่
ทำท่าให้
แล้วน้ำตาตาจระเข้ออกมาเยอะแยะเลย
น้ำตาจระเข้ออกมาเยอะแยะเลย อ่ะหอมน้องก่อน รักน้องรักน้อง รักน้องของหนูก่อน น้องน้องน้องนะคะจุ๊บน้องก่อน ข้าแต่เหรียญไลท์ค่ะ ข้าแต่เหรียญไลท์ ข้าแต่เหรียญไลท์แม่ก็เลยมับเขาให้เบิดคำเลยให้บัดนี้ ให้ค่ะพี่น้องค่ะ ข้าแต่เหรียญไลท์ มากินจักเทื่อแม่ หายเลย แต่ว่าร้องไห้ไม่มีน้ำตานะคะแกล้งร้องเฉยๆก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะพี่ ย่าผ่ามาถูด้วยนี่มันหมดจะขึ้นเลยนี่
แล้วก็โต๊ะนั่นนั่นนั่นก็ มัน
พี่ชายเป็นไหนคะไป
ดูได้เลยอ่ะ
ธุระค่ะข้างนอก พี่ชายไปข้างนอกค่ะ คลอดวันไหนคะวันที่สิบเจ็ดนี้แล้วค่ะ เอ็นดูเด็กไข่วังหัน <laughs> แม่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ยังไม่คลอดเหรอคะพี่อรัญญายังค่ะวันที่สิบเจ็ดค่ะพาคินยังไม่นอนอีกเหรอคะน้องพาคินนอนปกติสามทุ่มครึ่งค่ะแล้วเขาจะตื่นประมาณเก้าโมงค่ะ เขานอนยาวเลยค่ะไม่ได้ขอกินนมตอนคืนเพิ่มเติมนะคะ สามทุ่มเขาจะนอนค่ะแต่ก่อนเขานอนสามทุ่มแต่ตั้งแต่แม่มีคนมาไลฟ์สดที่บ้าน มันก็เริ่มดึกไปเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสามทุ่มครึ่ง แต่ว่า พอนอนสามทุ่มครึ่งเขาตื่นประมาณเก้าโมงนะ ลูกชายสองคนเลยค่ะใช่ค่ะได้ลูกชาย คนในท้องก็ผู้ชายค่ะ คนในท้องก็ผู้ชายค่ะ ใครเป็นตุ้มตุ้มเตี้ยมเตี้ยมอยู่ข้างหลังมามีนะ ใครเป็นตุ้มตุ้มเตี้ยมเตี้ยม โอ้โอ้โอ้ตกโซฟาซะเนาะ
อ่ะฮะ ห้ามเจ็บเลยบ่ะ
ตกโซฟาซะเนาะ ใครตกโซฟายกมือขึ้น น้องพาคิม
กินได้จะหมดแล้วเหรอ
กินไอติมหมดแล้วครับ
ที่อาปากกินไอติมหมดแล้วเหรอ
มามี่กินไอติมหมดแล้วครับ
มันไม่ใช่กินไอติม หมดแล้ว
โอ้ยทำท่าไห้ยยยยทำท่าไห้
ยายป้าหนามาถูกู
ทำไมถึงทำท่าลูก <laughs> มึงตีเตียนมึงเอาเตียนมึงเห็นมึงเห็นแม่ เอากิ๊บไปหนีบผมลูกไง
กูกา
แสดงเก่งแล้วเรา
กูกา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 
ทำท่าให้นะลูกว้าย ทำไมหนูทำท่าให้เป็นล่ะลูก อ่ะหนูแกล้งร้องไห้ก่อนหนูแกล้งร้องไห้ก่อน อะไรแกล้งหัวเราะแกล้งหัวเราะหัวเราะ อ่ะหัวเราะให้แม่ดูก่อนหัวเราะหัวเราะ อ่ะร้องไห้ร้องไห้ร้อง ร้องไห้
ไม่ร้องไห้แล้ว
อ่ะงั้นหัวเราะลูกหัวเราะ
อุ้ย
อ่ะยิ้มหวาน
มีหัวละ
อ่ะหนูมีหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
หัวเราะก่อนลูกหัวเราะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะยิ้มหวาน หลับตาปิ๊งปิ๊ง คิ้วอยู่ตรงไหนบอกพี่พี่คิ้วอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวสินี้ นี่อยู่ตรงนี
อาจ้มูกอยู่ตรงไหนครับ
จมูกอยู่ตรงนี้
อ้าปากอยู่ตรงไหนลูก
อาปากอยู่ตรงนี้
อ้าหูล่ะครับลูกหูอยู่ตรงไหน
หูอยู่ตรงนี้
อ่าแล้วแล้วแล้วผมของลูกล่ะครับ
ของลูกอยู่ตรงนี้
โอเคเก่งมาก อ่ะนับหนึ่งถึงสิบให้มามีฟังก่อน
ดูจุงที
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อะไรต่อ
สองสี่
ห้า
หก
เจ็ด
เจ็ด
เก้า
สิบเก้าสิบเอา
สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
ห้าสิบหกสิบเจ็
โอ้โอ้โอ้
ด เบบี้
เอาเอาคือหยุมรักกันคือหยุมกันเออเออเออกัด
ไปอยู่แบบนี้ทำไมล่ะ
อืม กัดเลย
เอาผมนะลูก
หยุมคืน รักกันต้องหยุมกัน
แค่จังก็
รักกันต้องหยุม
แต่ตั้ง
เออ หยุมคืน หยุมคืน หยุมคืน
ใครแกล้งมามีปล่อยมามีเลย มันไม่ดีมันไม่เจ็บ
โอ้มีร้องไห้เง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 โอมเพียงให้ผมมันมีก่อน โอเคโอ้โอ้โอ้ตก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 แบบตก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  รักนี้มีหยุมค่ะสำหรับเลี้ยงเด็กสองขวบค่ะ
ไม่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 
ไปล้างหน้าล้างปากไป
ให้แย่เลย
ยัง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 
ขอแม่กัดหน่อยขอแม่กัดขอแม่กัดลูกหน่อยอ้าว ขอแม่กัดลูกนิดนึงนะ มาให้คุณแม่กัดจะโดยดี
มันไม่เอา
เอาเลยครับ
เอาขาลาย
เอาช้าลาย
ขาลาย
ช้าลาย
ก็ต้องหาตัว
เอา ดู ไอ้นี่คือด้วยนะแม่คิดนี่คือดิ
<laughs> หัวใจสีส้มแล้วลูก
หัวใจสีชม หัวใจสีชมพ
คุณแม่เขาไม่ได้คลอดธรรมูชาติค่ะ
น้องกันตา
วันนี้ตัวหาจ้ะ
ขาลาย
โอเคครับ ทำยังไงก่อน
ขอบคุณครับแบบนี้
โอเค คลอดวันไหนคะวันที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ด สิบเจ็ดที่จะถึงนี้วันอังคารนี้เลยค่ะ ตรุษจีนพอดีเลยใช่ค่ะ น้องหล่อเหมือนพ่อใช่ค่ะจริงๆแล้วน้องเหมือนพ่อเขานะคะ
ขาลายอยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนั้นน่ะลูกกินไม่หมดนะลูกเอาไปทิ้งมากกว่าลูก ไม่ได้ละพอแล้วอันนี้เอามากินพรุ่งนี้วันนี้ลูกไม่กินแล้วครับ
ลูกกันได้นะ
นู่นน่ะลูกมันเอาไปทิ้งตรงนั้นน่ะ แล้วมดก็จะขึ้นนะลูก ลุ้นครูเบียร์แล้วมาลุ้นน้องน้ำตาลต่อใช่ค่ะน้องน้ำตาลคือไม่ต้องลุ้นเยอะเลยค่ะน้องน้ำตาลวันที่สิบเจ็ดนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้องน้ำตาลก็ไม่ได้คลอดเองค่ะ ใช่ค่ะช่วงก่อนเขาเป็นครูที่วังทวีค่ะ
อันนี้กินหมดแล้ว
กำลังดื้อพี่น้องค่ะสองขวบ กำลังดื้อเฮีย จ้าเข็ดเอียง
สีขาวสีชมพูสีขาว สีขาวนะ และสีชมพู มัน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 
เฮ็ดไปทั่วไปถีบได้พี่น้อง ผล อ้าวมามีกัดตูดเด็กกัด กัด ปิ้ว
ปิ้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้โหกินขาหลายเมื่อกี้ปากเปื้อนไปหมดเลยค่ะ อันนี้มันกินไม่ได้ลูกออกมาเฮ้ย กินโดนเข้าไปไม่ดีเลยครับ วันนี้ลุงไปไหนไม่เห็นมาเล่นกับหลาน ลุงเขาไปข้างนอกค่ะ
อันนี้กินได้
อ้อ
อันนี้กินไม่ได้
อ้อ มันมันกินได้อยู่ลูกแต่ว่ามันยังไม่ได้ทอดลูก
มันไม่อยากดูเออ แต่มันเลือกแล้ว เลือกแล้วมันไม่ได้
อ้าวจากสองทุ่มสิบห้าสามทุ่มสิบห้าแล้ว พี่ๆคะเดี๋ยวคุณแม่จะขออนุญาตจะไปลงไลฟ์แล้ว